กราบสวัสดีพี่น้องปองป่ายเบิดสุผู้สุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาทเด้อพี่น้องเด้อ ตื่นเช้ามาก็หาอยู่หากินเช่นเก่าเช่นเคยพี่น้องจ๋า อยู่ที่บ้านแม่นางเนาะเพราะว่าเอยสีกับข้าวเบื่อเอาหน่อไม้ลงมาแกงสู่กันกินอีกแล้วพี่น้องแกงซุ่มจ้าวันนี้แกงส้ม แต่ว่าบ่อาจสิ ลงมือแกงสู่ทีมงานกินพี่น้องเกิดมาเฮาก็สิเคยแกงสู่ หมู่กินจ้า แซ่บบ่แซ่บก็ต้องแซ่บแล้วจ้าเพราะว่าแกงสู่กินแล้วเนาะแซ่บบ่แซ่บต้องกินเนาะอันนี้ก็คือมันของเอื้อยเพิ่นนะเพิ่นว่าเพิ่นสิไปกลอยู่ดอนแต่ว่าบ่ได้ไปเพราะว่าอยู่เผามันยันงัวยันไก่มาซะก็เลยว่า เขาบ่ให้ไป ตะกี้ว่าเพิ่นสิไปมื้อนี้แล้ว ไปจ้าไปแกงหน่อไม้จ้าพี่น้องจ้า
โอ้ยซื้อขนมแก้มกาอยากได้ปืน
เนี่ยพี่น้องจ้าแกงใส่หม้อ
อยากได้
น้อยหนึ่งเนาะ
ตุ้ย
เนี่ยก็บ่ลวงบ่หลายจ้า
สมัยก่อน มันเป็นพวกทหาร
ปลาแดกโตเจ้าเด้สะ
เครื่องเราก็มีเนี่ยยอดผักบวบแล้วก็กระดูกหมาเนาะ
ปลาแดกโตเด้สะ แต่ทุ่งทอดเนี่ยจักหน่อยแล้วก็เอาสภาพมามัดมือมันไว้น่ะนะ
กระดูกหมาพี่น้องเอ้ย ก็สิแตกสวดๆอยู่จ้าเนาะ
เนาะ ผมก็บ่ได้เฮ็ดขายอย่างเอซี่
อยู่กับทีมงาน
โอเลี้ยง
เว้ายังมาลักมาไหลบ่
โอเลี้ยงแล้วก็น้ำเคี้ยวน้ำแดงอันนี้
หมูยาน้ำแล้วก็ดูดขึ้นโค้งแก้มแล้วก็ลบลงมาตับทอง
<laughs> ก็สิแตกสวดๆอยู่ดีละจ้า
เขาดูดแม่แล้วแยกกันเบิดแล้วก็เอา
เปลี่ยนกันดูตลอดเรียนอะไรกันน้ำแข็งอ่ะ
โอ้ นะจ๊ะ
ไปแล้วก็ลบลงมา
เดียว
ถ้ากินแกงหน่อไม้พี่น้องสิแกงหน่อไม้สู่ทีมงานกินเนาะ
ครั้งแรกเหรอ
ครั้งแรกจ้าเนาะ
ครั้งแรกจ้าให้สาวอาจแกงน้ำไม้สุกินพี่น้องสวัสดีเด้อ
กันนะ
สวัสดีจ้า
โอ้ยหวยผมดิ
น้ำงัวจ้ะนะ
<laughs> ตัดสกินเฮดเอ้ย
ว่าอยู่
<laughs> นะจ๊ะ
โอ้ยทำไมน้อยนึงจะตั้งใจกระดอกแตกกับพ่อติ
100นะฮันพี่น้องเอ้ยน้อยเดียวนึง
เปิดหากินได้บ่ใหญ่
บ่เฮาก็ลืมถามเขาอาบเพื่อน
ได้น้ำขาวเกลือนั่น
เนาะ
คือเป็นใส่ชุดรถจะเครือจ้ะ
ยังมาทางกันนี่ ให้แกงสกอน
เอากันใส่ตอนต้มเนาะ
นะจ๊ะ
ทำท่าคือ
มาจ้ะพี่น้องจ้าเกิดใหญ่ มากับสิแกงหน่อไม้สู่ทีมงานกินกับข้างแรก จ้ะวะ
เกิดได้ง่ายมากกะหิ้วยากกะเฮาก็สิแกงหน่อไม้บ่อีน้อย
ก็ไปได้บัตรไปอยู่น้ำยาดิแกงไม่
บัดไปอยู่นำย่าเด้
ย่าพะบ่มากินเค็ม
อยากกินเค็มก็ย่าแล้วเฮ้ย เฮ็ดได้ก็ให้
ลูกไผ่ผัด
สิเฮ็ดได้ให้ก็กินรสย่า อย่ามาหาตีเด้อ
บ่เฮ้ยโอ้ยก็สิส่งเมื่อล่ะบ่เฮ้ยขนาดนั้นนะ
กินรสย่าเด้
ขออย่างเดียว
อ้าวตอนประเด็กคือลง
อ้าวหาเว้าตอนหมูตอนหมา
เออบ่แม่นเนาะ
ขออย่างเดียวอย่าแกล้งปิ้งใส่ให้ยากิน
เสียงปิ่งบ่เฮ้ย อ๋อเนาะเฮ้ยจะได้สินะ
เธออย่าเป็นลูกสะใภ้โหดเด้อ
แนวนี้ บ่เด้อสละ กุลสตรงกุลสตรีเงิน3น้ำ4 12ของ14
ดอ อาลีบ่พี่น้องเอ้ยเบิ่งแหน่ฮีต12ของ14กุลสตรีเฮาก็สิเคยแกงหน่อไม้ครั้ง
เอาใส่เบิร์ดนั้น
โอ้ยเบิ่งซีเบิ่งสะก้อนจะได้มัน
แรก ไปสิ
มันบอกเข้มเนาะ
กุลสตรีนะเฮาก็สิแกงหน่อไม้ครั้งแรก
โอ้ยหม้อน้อย
เอากระหมอน้อย ต้มผ้าแตกตัวนี้เลยนะเนาะ
กระเสไว้ก่อน
กลางมันเป็นรุ่นรอดแต่ว่ามันไง
อีหยัง
มันสิเป็นหลอด
เฮ็ดโลดเฮ็ดตามที่ใช้และสันดานเธอโลดถ้าอยากเฮ็ดอะไรเธอก็เฮ็ดฉันสิบ่อัน
ตันจิบตีตันจิบซอยวะ
เออ เพราะว่าฉันมื้อนี้ฉันให้เธอแกงสู่กินเลยเด้ ฉันก็สินอนท่ากิน
ได้มาเป็นวันใส่น้อย
โอ้ๆๆๆ
มันบ่ได้มาก
เปิดเล่นบ้านบ่ได้บ่เฮ้ย
มันบ่อยากแก้
บ่
ฉันสินอนท่า
ได้อยู่
นั่นหากินนะพี่น้อง
ปลุกนะเด้อแล้วนะ
จ้า ฉันเป็นคนบ่มักเป็นนัวลายยันผมหล่น
แหล
มันสิแซ่บบ้า
อืม
คำว่าละฉันสิบ่ทั่ว
ฉันก็สิสองอันพ่อพี่น้อง จะไปกินลาย มันจะร้อน
โอ้ย ซิมก็บ่ได้รสชาติเลยพี่น้องเอ้ย้
โอ ยสับอีกก็พอแล้วสุดจะไปหากินลายเด้อเป็นนัวเป็นนั้นน่ะเด้
บ่ๆๆๆ
กล้อมตัว
อบ่ดี
อืม
เองนอนก็คือ
มันบ่ดีเพิ่นมันเคยมาตายหยัง
อ่ะเพิ่นได้กินน้อยๆ
อืม อืมคันว่ามันบ่ดีเพิ่นเฮ็ดขายเฮ็ดหยัง
เฮ้ย
อิหยังคือปวดหัวแท้บ่
อืม
มากระดูกม้านะเฮ้ย วันนี้ก็แกงใส่กระดูกม้าเป็นที่เรียบร้อยจ้ะพี่
อืม
บอกไปแต่อย่างห่า
น้อง
เฮ้ยกระดูกหมาจ่อยอีกแล้วบ่จัก
กระดูกม้าจอย
เนาะ
จักว่ามากี่เดือนตัวหนึ่งบ่จัก
อีเคอรี่น่ะตายแล้ว
อืม
อาเธอมากี่เดือน
ก็นั่นแหละมันไม่ได้อยู่กับฉันฉันบอกแล้ว
เคอรี่ตาย
โอ้ยอันนี้นะมันก็เป็นแน่นี้
อืม
เคอรี่ตายแล้ว
ขี้เหือดกินมัน
กินหันกินกินหันกินกับตาย
โย่เฮ้ย เบิ่งดีกว่า โลดคางเน่าคางนุ่มก็บ่ได้ซักยงซักยาให้มัน มันก็เรียบร้อยแต่ว่าอาร์ต อืมสิเอาหยัง
งานวันนี้เฮ้ย
อย่างจะเสียวแบบลงมานี่บ่
ล้างหยัง
เอาลงรถบ่หรือว่าขาด
อารมณ์รถแต่ว่า หรือว่ามันบ่มักกันขี้เหงื่อขี้ยุกบ่
ตามนิสัยและสันดานของเธอ <laughs> ฉันสิท่ากิน
อีกแล้วบ่เฮ้ย
อืม
อ้าวเอาเนาะมันเติมกินไปนี่เด้อมึงอย่าประกอดก้นเด้อตีก้นกูอีกันขวดเด้อ มันเฮ้ยน้ำอยากลายอยู่ได้เนาะ
บ่เอาหยังมาหลาย
เดี๋ยวไปท่านพูด
อืม
รอ
ข้าวเปลือกบ่ทันพุ อย่าคือบ่เคยนี่
อ้าวก็บอกเคยครั้งแรก
อือ
แต่ว่าเฮ้ย
อ้าวไผวะ
มาว่าแบบนี้บอก
อ้าวก็ผัวเก่าละตุ้ยนั่นเด้
แบบโน้น
อืม
แต่ว่าเฮ้ย ดีกว่าใหม่กว่าเก่านะเฮ้ย
คนโลด
คาร่นโลด
มันสิบ่ตีก้นบ่ข้าวนั่น้
โอ ยก็อย่าให้มันติดโกน
นี่เอาไว้จะทอดจักเล็กหน่อยแต่ว่าเอ้ย
อืม ใส่หยังแน่ล่ะเนี่ย
เอาก็ไปแดกเป็นนัวอะไรก็คือ
ปลาแดกแป้งนัว อืม
ยังจะมาลงน้ำลัง
ที่มันมีเค็ม
อืม
อยากที่มันมีรสเค็มนะคนใส่แบบนี้
คนใส่มันละลายบ่รสเค็มนั่น
ใส่ไอโอดีนแหน่หน่อยหนึ่ง
ไอโอดินบ่
อืม
ปลาแดกได้กระเติบนึงแล้วนะเฮ้ย
กะเพราใส่ซะ
แน่
เดี๋ยวป่าเอือ ให้นะ
ตอนนี้ก็คือกำลังอันเฮ็ดข้อสอบพี่น้อง
ข้อสอบหยัง
ข้อสอบแกงหน่อไม้
อันสิไป
ภาคลงปฏิบัติ
เหรอ
ว่ามันสิผ่านบ่หรือว่าจังใดเนาะถ้า
อันสิไปแกงหน่อไม้ให้ย่ากินนะ
ก็ซ้อมไว้แต่ว่า
โอ้ย
ครั้งแรกในชีวิต
ขอสอบข้อแรกก็คือทอดจิโฟมใส่น้ำมันที่หันเดรถไถหันเด
ถอดจิรอสนวัตรไทยยังเป็นตำนานอยู่ด้วยพี่น้อง
อันนี้ก็ห้ามใส่น้ำกรดเด้อ
ข้อที่สามเด้อเฮ้ยต้มไข่ให้ย่ากิน
ต้มไข่บ่
ไข่กับบ่แซ่
ต้มไข่ก็บ่แซ่บ
มันเป็นอะไร
มันจาง
เขายาสร้างไว้ขนาดนั้น
ย่าสั่งแล้วขนาดนั้น
บ่เอามายามากินจ้ะ
แกงปิ้งให้ย่ากิน
เท่านั้นแหละบ่
ต้มไข่กิน
เธอต้องต้มไข่เด้เฮ้ย
ตำแจ่วเผ็ด
คันว่าเออลูกต้มไข่แซ่บเออเนี่ยเออแสดงว่าย่าก็แพง คันว่าเออต้มไข่บ่แซ่บป่นกะจางละมึงอย่าโลด
เป็นน้ำต้มไข่บ่เฮ้ย
แจ่วกับพริก
เออแจ่วก็เผ็ดโพด
อีกแล้วบ่อะไรก็บ่ดีอะไรบ่ดี
อืม <chuckles>
เออแต่สิว่าเท่านั้นแต่ว่าย่าเด้อว่าเล่นเด้อย่าเบิ่งอยู่คลิปอยู่ ได้
คันบ่คิดเห็นหน้าลูกชายคือสิง่ายปลาขาวใส่งาเนาะ
เอาบ่ได้มีความคิดในสมองเด้อบ่ได้มี
อืม <chuckles> อันบ่ได้มีนะเสียงสูงสูง <chuckles>
บ่ได้มีเด้อมักหญ้าแพงหญ้าเด้อ
เอาสิแตกได้อีน้อย
อืม
จ้า
ผักขะแยงเราน่ะมีได้บ่
เด้นางกำลังลงไปเอา
เอาผู้บ่าวส่ำน้อยเด้อ เฮ็ดก็ลอยอยู่นี่ ร้านละตุ้ยแล้ววะ
เอาเก็บ เออนะเฮ้ยขุ่นอยู่ได้นะบัดนี้เนาะ
ขะลน
โอ้ยขลุ่นเบิ่งหนึ่ง
มันสิแหมก้น นั่น
โอ้
น้ำบ่พอมาใส่อีกจักหน่อย
นี่ได
เออ หรือว่าเอาข้นๆอันนี้บ่
โอ้มักสดน้ำ
นี่ซดน้ำก็เอาลง ใส่เบิดน่ะ เออก็เคี่ยวลุ่มๆอยู่ได้เนาะ
อ้าวน้ำยานางบักหลายๆ
อืมใส่หมูใส่หมาเนาะ
ใส่หมูใส่หมาก็เป็นตากินเลยเด้อพี่น้อง
เสียดายแต่บ่มีหอยจ้อยใส่
โอ้ยเนาะซั่นก็เอาบักบวบมาใส่ละเด้
ในสายมากลัว
ในเฮือนน่ะ
งั้นเธอมีบ่
ยังมีอยู่
เธอเอามาแต่ไส
เอากกมันบ่เห็นบ่
อ้าวเหรอ
เออ
ก็เธอบอกว่าเธอสิบ่ได้ลงมา
ตะกี้ว่าสิบ่ได้ลงมาสิไปส่งเครื่องแล้วก็ว่าสิขึ้นมาแล้วเพราะว่า
อืม
ตอนแรกเด้อเฮ้ยว่าซั่นพี่น้องว่าสิไปขึ้นเฮือนใหม่หมู่
อืม ขึ้นเรือนใหม่หมู่แล้วบ่ได้ซองบ่
ก็ได้ซองนั่นแหละก็จะมาขึ้นง่อยเออสิใส่20 บาทหรือสิใส่40เนาะ
อืมกะเทินปานนั้นแล้วก็ใส่20 บาทแล้วก็ตูดกินจนส่งขาดซะ
เออก็ว่าจังซั่นแหละเฮ้ยพอฮ้อก็ฮ้อก็สิว่าจังนั้น
อืม
ได้
ถ่ายให้เบิ่งหน่อยเด้อ แล้วก็มาพากย์เอาอยู่เรือนเด้ก็มีเสียงพงเสียงเพลง
ภาคอีกแล้วบ่
ก็นานๆสิได้ออกไปงานแบบหรูหรา
ก็จังว่าขึ้นม้อยขึ้นมันขึ้นอันอยู่พี่น้องเอ้ยงานมันรู้โพดสิเป็นตาไปอยู่บ่เฮาคือบ่ดีแท้
อืมเองก็อยากเบิ่งเด้เฮ้ยแต่ว่า เนาะ ก็เองก็อยากเบิ่งแหล้วเฮ้ยว่าเออเขาจัดดอกไม้แบบนี้แบบนี้มีงามหรือบ่งามเนาะ จัดโต๊ะจัดตั้งอะไรยังไงฉันก็อยากเห็น
อลังการงาน อลังการงานสร้างละน้อยพามผุนคอน
เธอ เธอก็ต้องถ่ายให้เบิ่งแหน่
ที่วัน
ห่าว่า เออ เขาจัดดอกไม้แบบนี้งามเด้อ ว่า ก็อยากเบิ่งอยากหยังเด
เนาะ อยาก้มีอัน อยากเบิ่งอันเขาจัดดอกไม้ซื้อบ่
เอ้า ก็ในงานเขานั่นนะรวมๆน่ะ ภาพในงานนั่นเด้ ก็อยากเบิ่งล่ะวะ
เนาะ
งานหรูหรามาเฮา
ดูลามาห้าวแล้วกับบ่อยากจับกล้องกล้องจับพัดแตกเฮ้ย
แต่ก็อย่าเลย พอมีส่ำนี้
เขามีสำเนียงโอ้ยขุ่นดีได้เฮ้ย
ชีมทอน
โอ้ยยังบ่ทันได้มี บ่ทันเขาเหนือเขานั่ง โอ้ยคือมาเจ็บหูแต่แสบอยู่บ่
มาลุ้นนำกันเด้อพี่น้องว่าอาร์ตี้แกงน่ะมันสิเค็มหรือมันสิจางหรือมันสิเฮ็ดแจ่วแล่ว
หาว่าเด้อ ครั้งแรกอะลอยเลิศเลยแหละ
บ่นั่นล่ะตัวนี้เนาะ แกงหน่อไม้ก็บ่เป็นปานนี้
โอ้ครั้งแรกเคยไปสิบ่เคย
ใช่โลดบ่อันนี้ โอ้ นางได้ผักขาเด้อ
เอาปากกาบ่
แล้วสิบ่ได้ผิดกรรมบ่
น้ำ
มันทั้งกายปง จ้า ไม่ได้เบิ่งอันนี้
ฉันคือสะอึกว่ะ
เจ้าแล้วบันเทิงศิลป์
น่ะ
เอาปลาแดกพุกไปให้เนาะ
โอ้ยหอมผักคาดี นี่กระปุก โอ้ยคือปวดหัวแทบบัดนี้
ซิมมื้อนี้แม่ใหญ่
โอ้ยตับตัวเหลือง
เดี๋ยว
เหมือนคุณเป็นมากเนาะ
นี่บัด
มันก็ว่าเช้าปวดหัวแบบ
จ้ะ
ไม่
จางแห้งบ่ ใส่ในเกลือนั่น
อีกแล้วบ่เฮ้ย
เออ มัน
เอาใส่ได้
จะมีไอโอดีน
ที่มันก็ได้
มันจะได้มีรสชาติที่เข้มข้น
ให้ผู้เชี่ยวชาญเพิ่นซีมก่อนพี่น้อง นี่กับเวลาพักแยงกันเด้อ
ก็เดี๋ยวว่าผักคะแยงน่ะล้างตั้งแต่เอาไว้พู้น
โอ้ล่างเอาไว้กับมันกะ พุ่นขี้ยังแต่ว่าเฮ้ย
ข้างบ้านคน
ตั้งง่าย
เป็นจั่งใด
ก็จะจางโย
มันสิจางหักตายมันสิเข้มแล้ว
น่ะ
ทุกโรคไฟแก่
ลงไปแก่
ฉันไม่เกี่ยวนะคะฉันนอนฉันกิน
ครั้งแรกในชีวิตพี่น้องแกงน้ำมันคือทีมงาน
นัวอยู่บ่ล่ะตุ้ย นัวอยู่บ่
จ้ะ
เอ้า ชิมไปชิมมาเพราะว่าบ่จัก
มีอะไรจะเปลี่ยน อ่อนเด้อ มาซิมบ้างจ้ะ
อ่ะอีกเลย
บ่ได้ สิท่ากินได้ มื้อนี้ได้
เดนโบโน่ค่ะชูรสใส่อีก
เขาสิทดสอบมื้อนี้นะว่าแกงหน่อไม้น่ะมันสิแซ่บหรือบ่แซ่บ สิบ่เว้า สิบ่ถาม สิบ่ปาก
ได้ยินเสียงหมาแอะหนึ่งนี่ตบแล้วคะ พอสลดว่าสันเอาจุนพูดน้อยหนึ่ง
ใส่อีก
ใส่อีกอย่าบอกปวดโอ้
อืม
พ่อเนาะ
แต่เราใส่นี่มันสิถือก็เอามาลากคุณ
นี่มันสิจางน้ำตัวนี้แบบนี้นั่น
จางยังหมึกอือ
อ๋อ
บ่แม่นหมักบวบ
โอ้มันหลายหนึ่ง
เอาลงโลดนั่นน่ะ เนาะพี่น้อง หมักอืด อือขี้เหื้อนขี้กากเขานั่นแล้ว
เอออันนี้นะปิดเลย
ปิดแล้ว
ก็บอกปิดมาง่ายนั้น
บ่หมักใหญ่น่ะมันแก่แล้ว
โอ้ยอะไร
ป๊าด
คุณอุ้ยรวยน้อย
ขุ่นเลยนะ
ใส่
มาใส่เฮ้ย
มันแล้วโลดมันสุกมันสีใบหม้อเลยนี่มันบ่มีน้ำมีในเลยนี่
มันบ่แม่นแกงเด้อพี่น้องอย่าคืออัน
โจ
บ่เขาเอิ้นหยังก็ล่ะ
มันซึมน้ำนะจ๊ะ
ที่อันเราซุปหน่อไม้นั่นนะ
ออม
อ้อมบ่
อู้
อู้ อุ๊ยใส่ผักขา
เตดังหินหิน
ได้แล้วประคานะ
ใส่แล้วนางสิปรุงแล้วนี่นะ
จ้า เอ้า
บ่ไว้ว่าแนวใด
สิป่งเลยได้อีกไร
กระดูกมันชุกแล้ว
โอ้
สุกแล้ว
ข้าวนางตุ๋ยนาง
ย
กระดูกนั้นมันสุกแล้วแต่ค่อยทิ่มลงเราขึ้นพุ่น
ต้องต้ม
เออ
แต่ข้าวนางตุ๋ยนางต้องต้มกระดูกมัน
โอ้ขุนเอาดีไร
โอ้ ใส่เฟอร์ ลั่นใส่เฟอร์ คน
จักอาจแกงหรือล่ะตุ้ยแกงบัดนี้นะ
เราคารนซื่อ
แม่นบ่
เออ
เราเป็นผู้ซีมเราเป็นผู้ปรุง
พร้อมไง พอดีแล้ว
เคยเล่นมังอูบนี่
อูบยังบ่เปื่อยนั่น
แต่ว่าน้ำมันนี่พ่ออยากตื้มผู้ใด
กระตื้มเฮ้ย
ขุนดี
กะขุน
ขุนลีลอ
ผูกบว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 ก หอมดีได้ผักคา เฮาก็บ่ได้อัน เฮาก็บ่ได้เอามาปลูก
อย่ามาตื้มกับยามันสิบ่แซ่บ
เนาะ
คุณก็กินโลด
คุณก็กินบ่
อืม
กินคุณนี้
อืม
ปัญหาเสื้อว่าแกงครั้งแรกนี่ก็จะมาแซ่บโพดโพพออยากเรียนว่าประมือ
บ
โอ้ย
่ลาตุ้ยเป็นผู้ซีม
บ่แซ่บมาสิแตกยังมาซีมท่านกันซีมบ่ท่านยัดดอกลงตารางอยู่เข้มจุดตายผู้
<laughs> จะว่าจางบ่
อ้าวก็เพื่อยอดบักบวบแล้วพี่น้องเพราะว่าน้ำในบักบวบได้ยอดมันก็ลายเติบอะไรมันก็จ้างแต่ว่า ได้ไหมไงแซ่บอยู่บ่
อิ่มนะจนที่อิ่มเลยเดี๋ยวนี้นะ
เอออีอิ่มนี่นะคะหมอนี่แล้ว
จนลิ้นกับสิบางแล้วเดี๋ยวนี้นะ
ไปเก็บ
แม่ขวดเจือกให้
บักอูบนี่ยังบ่เปื่อยเนาะ
ซิมงัวเด้
มากี่เหือน
ตัวนั้นแหละตุ้ย ซี่โครงมันน่ะได้นี่นะ
คนก็ยังมาขุน
โอ้ยเออสิมาจับในแต่นี่พอได้สิเสริม
โอ้มันสิไม่เหมาะ
นี่มันลงในน้ำนี่
กินรส
ก็ยังว่าขุนยังว่า
คุณแห้งอีหลี
เพราะว่าเขาเบื่อ มันไว
กระดูกหมูมันสุกอยู่อ่ะ
โอ้ยหมูน่ะมันสุกตายยังสุก
แต่มาเต้นมาว่ามันสิมาจกนี่ก็มันจุ่มดังลงไปนักบ่ตันมากินมึงว่าเจียว มันสุกโลด มาตักกินโลด สารน้ำมะกูอีกคือคุณผู้
อืม
เรื่องหมอ
โอ้ยบ่วนน้ำปวดหัวนี่เดี๋ยวไปกินแกงหน่อไม้ดอก
หรือว่าเอาขึ้นไปนั่งกินในทางขี่นะบอย
ทางที่
ไม่เปาะ
ห้าว่ามันรู้ลงมาได้สะ
โหโซม มันมาลู่ดอกน้ำหนักไปสิกระดอก
โอ้ยเจ้าไปนั่งเด้อ
ข่อยบ่ได้เอาชีวิตไปเสี่ยงเด้อ โอ้ย
ตกลงมาผัดว่าเกืองออกเกือกออกรอบอยู่
กองศาสตร์ มาจ้าพี่น้องมาใกล้ๆจ้า
ทิมดูน้ำ
โอ้ยมันคือคุณแท้
เอากายว่าคุณ
กระแซบ
ถ้ายางมันลู่มันก็บริบข้อดอกยางไปลื่นเพียงหัวเข้ากันแล้ว
บ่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 
โอ
ขี่นะ
้
คอมเมนต์หืมเจ้า
เป็นไรไหมยาย
ขี่ไปสิมาทันเดิงลงลายให้กระขี่ย่อยลงไปของนึงนี้เฮ็ดแล้วนะกะ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อมาเด้อ
ตักตำๆหน่อยน้อย
เป็นอย่างไร
ยำแต่ใบยะนาง
โอ้โอ้โอ้บ่มีหมากโดดเนาะ
บ่
มัน
ใบยะนางหลาย
อย่านางลาย
ได้แต่กินใบยะนาง
ขุนอลีพี่น้องเอ้ย หากระดูกหมูกระดูกม้าใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ
แซ่บละวะเฮ้ย ตักโลดอีน้อยซ้ำนี้มันสิพอกินบ่
เออก็หันแรกก็จังว่า
ตักขึ้นมามันเบิดนั่น
บ่เบิดดอกเฮ้ยิ
เบ ด เบิ่งกูบ่กินข้าวปานนี้
เออตัวยังบ่กินข้าวโอ้ฮ้อนเด้อนะโอ้ย มาจ้า
อีก
เออมันฮ้อนบ่แม่นหยังได้เฮ้ย
ซำนี้อดทนเพื่อย่า
จำนี้ก็ยังว่าห้อง
เพื่อย่าเนาะ
อืม
เอาสัตว์จุนพูนบันเทิงศิลป์เนาะ
ไปลูกพ่อย่าให้ใช้ผัวนะก็บ่เอิ้นมากินซะมื้อนี้นะ
ยังบ่ว่างยังไปทางใหม่
ยังบ่ว่าง
มาจ้า
จักหน่อยยากสิบอกว่า
โอ้ฮ้อน
ฮ้อนซ้ำนี่ก็โอ้ยลูกกูฮ้อนกูนี่สิอยู่นำกันได้บ่ซั่น
อืม
โอ้ยเนาะเฮ้ย
อดทนอดทนอดทน
เอิ้นมาน่ะแม่ย่าบัดนี้
ย่าบ่อยู่ย่าไปงานแจก
หยาไปพระโขงยังบ่
ย่าไปพระคองคุณจ้า
เอาไหนก็ดิ
เอาอันนี้คือมาโป่งถืออันนี้คักแท้
อันนั้นเด้ซะบ่เอิ้นเอิ้นอิหยังซะนั่นน่ะ
อันไหน
ก็ย่าล่ะวะ
ย่าบ่
เอ๊ะ
ย่าตุ้ย
ย่าตุ้ยอันนั้นน่ะ ย่าตุ้ยน่ะเผามันมื้อนี้น่ะบ่ได้ไปไส
ย่าตุ้ยเผามันพี่น้องเอ้ยยันไก่มาสะมันเพิ่น
อืม
บ่แม่นมันเพิ่นนะมันเอื้อย
ไปมากินจุเฮาน่ะ
มาจ้าพี่น้องจ้าไปกิน
เอาตัวนี้เด้คือบ่อพยพไปอีกตัวนี้
อพยพมาทางพี่จ้า เอิกอีเอิกเอิกเนาะ
อุ้ยน้ำนั่นนะ แต่ไม่ว่าเออลุยอยู่
พี่น้องเอ้ย
ไม่ดอก
ไปหาตีหาแงะน้ำ
ถ้วย
ชีวิตกินได้เดียวเด้อ
พอเรานำมัน เออ
มาเฮ้ย
ครั้งแรกของชีวิต
กินครั้งแรกของชีวิตแต่ว่าเฮ้ย เนาะ
อย่าหาตีหาแง่ได้น้ำ
มาปวดหัวเลย
จะว่าไผเฮ็ดให้กินนั่น ไม่นางผมทอง
แม่นางผมทองอีกเลย
เบิ่ง
แต่เก้าเขามีแต่แม่นางผมขาว
เมืองงามในเมืองลาวเมืองสังทอง
ปากข่อยกับปากย่าเจ้าทอกัน
ผู้อยากขอกินจางจางไร
ที่มือเบาน่ะ
จะได้เฮ้ยแซ่บบ่เฮ้ย
ที่มือสาวเบา
ผ่านอยู่บ่อ้าย
คือเลิศแต่เฮ้ย
เลิศบ่เฮ้ยผ่านเนาะผ่าน
แซ่บบ่
อ้าวไปเอาแต่ตอนนี้ลงน้ำ
แกงหน่อไม้ฝีมือสาวอาจครั้งแรกแกง
งับเหรอ
สาว
สู่ทีมงานกินนี่พี่น้องเอ้ย
ญาติ ญาสิบ่เอาแต่เฮือนกับบาดนี้
เนาะเฮ้ย
แกงหน่อไม้นางบ่ธรรมดาเด้อ
เร็ว
เดี๋ยวครั้งแรกในชีวิตเด้อพี่น้องเอ้ย
มานั่งมานั่ง โอ๊ยปวดหัวเด้
เอาเบิ่งใกล้ๆอีกบาทหนึงพี่น้องเอ้ย
ตุ่มตุ่ม เอามันลงนั่นน่ะ
เลยจ้าของอยู่ของกินเฮาก็มีประมาณนี้แหละมีก้อยกุ้ง
ลงมาเห็นหอดผักขาพุ่น
ลงน้ำ
แล้วก็
โบงเขาได้แล้ว
ป่าแต่ 3,000 ปีเนาะ
เด้ไม่เสียบวง
ครบแล้ว
มาพี่น้องสิกินละจ้าเนาะก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศแกงหน่อไม้สู่ทีมงานกินไว้เพียงส่ำนี้ฝากติดตามคลิปหน้าก็แล้วกันพี่น้องจ้าจากช่อง
ปลาแดก ปลาแดกเนาะ
ทีมงานเฮาก็แล้วกันไปแล้ว
เอาไว้เฮาเอ็ดกระปุนมันก็บ่ส้มจ้ะ
ทุจ้า